อันกับคุณพ่อกำลังเก็บสตรอเบอรี่กันอยู่นะคะ ดูได้เท่าไหร่แล้ว
แม่
แดงไหมอืมนี่ของคุณแม่
แดง นะลูกหนึ่งแดง เดี๋ยวไปเอาลูกนั้นกัน
เออ
นะลูกนั้น
ไปอันน้องหวานกำลังเตรียมตัวไปเก็บอยู่
ได้ไปตรงนั้นลูกไป
นี่เจอแล้ว อืมแต่อันนี้มันไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ไม่เอาดีกว่า
เดี๋ยวลูก เดี๋ยวว่างๆพ่อ อาถ่ายแล้ว
อืม หวานมากเลยค่ะ
อ่ะ
หวานไหมคะ
กินเร็ว
อืม
ให้น้ำมันกินด้วยน้ำมันกิน <laughs> เต้นอยู่
สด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 จากต้นนะคะ หวานมากเลยค่ะ
สตรอเบอรี่หวานหวาน ยัมมี่ยัมมี่
นะกินด้วยกินด้วยเอาไหม <laughs>
กองอยากกินด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะหมดแล้ว
หวานมากเลยอ่ะ
ถ้ามัวถ่ายอยู่ก็จะหมดนะคะ
อืม
จะต้องเข้าไปเก็บใหม่
ฉ่ำ โอเค
อืม
ค่ะ หลังจากที่เรากินสตรอเบอรี่กันอิ่มแล้วเราจะแวะไปชิม
อันนี้คือ
องุ่นหวานหวานกรอบกรอบ
องุ่นไร้เม็ดนะคะ
สดสดจากต้นกันนะคะ
โอ้อันนี้ไง นี่ไงที่เราเคยซื้อกินกันน่ะ โอ้โหองุ่น องุ่นเขาเรียกองุ่นไข่ปลาเนี่ย อันนี้องุ่นไข่ปลานะคะ
อ๋อนี่ก็จะเป็น
นี่ อันนี้เขาเรียกองุ่นไข่ปลา
ดกมากเลยเนาะ
เออ นี่ไงไข่
อ๋อมันจะสุดแค่นี้แหละครับพี่ ไอ้พวกไซส์ใหญ่ไม่มีใช่ไหม
แบบนี้แหละอร่อย โหลูกใหญ่มากเลยนะคะ จากต้นเลยนะคะ
ก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อ เรามาแวะกินแซนด์วิชกันก่อนนะคะ
เอาสองอันเลยอ่ะ กินแซนด์วิช ไปกินกินแซนด์วิชริมหาดใหญ่กันนะคะไอ้ไม่ใช่หาดใหญ่ กินแซนด์วิช เขาใหญ่กันนะคะ อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันนะคะ
โอ้โหเย็นมากเลยอ่ะ เห็นไหมมันไม่ได้นั่นขนาดนั้นน่ะ มันเลี่ยนหลังคุยนี่ก็ไม่เป็นไร
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ สวยมากเลยค่ะ
หนาวเย็นเย็นมากเลย
ถ่ายแล้วนะถ่าย
ยิ้มยิ้มยิ้ม
มากเลยนะ ไม่ได้ สวยไม่ได้
<laughs>
บรรยากาศบนเขาใหญ่ สดชื่นมากเลยค่ะ
มีแต่หมอกทั้งนั้นเลยอ่ะ
บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ค่ะ